วันนี้พี่จะมาทำเค้กกล้วยหอมเอาสูตรมาจากช่องนาริสมาคุกกิ้งแต่ว่าของพี่จะทำเป็นเค้กกล้วยหอมกรีกโยเกิร์ตกล้วยหอมสุก3ลูก ขอไป warm เตาแป๊บหนึ่งบี้ ผสมกับโยเกิร์ต 150 กรัมใส่คนให้เข้ากันผงฟูครึ่งช้อนชา ประมาณ 1 กรัม แป้งโอ๊ต 70 กรัม อัลมอนด์ 50 กรัม คลุกค่ะ ใส่เกลือเข้าไป1/4ใส่ในของเหลวไป ใส่ทุกอย่างรวมกันค่ะรวมกันให้อร่อยนะคะ พี่ว่ามันหวานน้อยสำหรับพี่คือโอเคค่ะ ถ้าใครที่ไม่อยากจะคีนอย่าทำตามพี่ คือกล้วยพี่อ่ะมันไม่ได้สุกมากด้วยเว้ย ขึ้นมา คนๆเข้าไปทุกคน โอเค ประมาณนี้ เข้าเตาอบ 180 องศา 40 นาที
มีสุกปะเนี่ย มันอาจจะต้องออกมาคลุกข้างนอกอีกปะคืนนี้มันยังแฉะอยู่อะแต่มันรสชาติดีแล้วนะ
ต่อ
อืม อะไรเนี่ยเอาช้อนตัวเองมาดิ